Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยพบกับผมนะเบียร์ของฟอดนะฮะมาแล้วตอนนี้เราอยู่กันวันที่เสาร์ที่หกแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็มีต้นไม้ เอ่ยเออเขาเรียกอะไรอันนี้เพิ่มแล้วนะ ได้แล้วเก็บได้แล้ว เออเมื่อเมื่อไอ้ part ที่แล้วผมลืมให้ดูยอดขายเนาะผม เออผมไอ้นี้ไม่ทันนะนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นพันแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะ เออไหนนะแป๊บนึงนะ Q กับ R คืออะไรอะแท็บเหรอ อ๋อ แต่อันนี้เรายังไม่มีช่องเพิ่มใช่ไหม ไปเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยว โอเค อ๋อ นี่ไง ช่องเพิ่มนะฮะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องกดดูกระเป๋าเนาะ อ๋อ ผมก็เพิ่งเห็นนะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาซื้อเมล็ดเพิ่มดีกว่าทุกคน เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ผักเราก็หมดแล้ว เหลือแค่สามต้นนะฮะ เอาอะไรอีกแล้ว โอ้โห เดินผ่านตรงนี้ที่ไรคือแบบ เออ cutscene ตลอดเลยนะทุกคน <laughs> มาคอนเนอร์นะฮะ ว่าไงเลียวดีใจที่ได้เจอนะ กูไม่ได้จะมาหามึงเลยนะ ฉันกำลังจะไปที่ร้านกาแฟราจานะ คุณจะเอา คุณจะมาหา อะไร คุณจะออก คุณออกมาหา เข้าสังคมเหรอ อ๋อ ใช่ว่าแต่เหตุการณ์หน้าบริษัทปลาคืออะไร ไม่ใช่ คุณช่วยบอกเกี่ยวกับคารัส คาเรน <laughs> คาเรน คารัสเหี้ยอะไร เออ ใช่หรือไม่บริษัทปลาเอานี้แล้วกันเนาะ เราก็หาสังคมด้วยอะไรด้วยนะ เอาอ่านไม่ออกครับลูกพี่ ไม่เป็นไร เออ ก็งงเหมือนเราเลยนะฮะ <laughs> ไปคุยกันในศูนย์ดีกว่านะฮะ ดื่มกาแฟ เหมือนเราเป็นลูกมันเลยตัวเท่ากัน <laughs> แต่เราเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรงี้ได้นะทุกคน เห็นตัว F ตัวใหญ่ๆบนกระดานไม้นั่นแหละคือระดับเมืองของเรา อันนี้นะ อ๋อ เมืองเราติด F อยู่นะ <laughs> เหมือนสอบตก อะไรแบบนั้นมั้ง คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะเป็นแบบนั้นหรอก ห้องนี้เคยอยู่มีภูมิใจของเมืองเรานะ ไว้ความเชื่อใจเกรด A มันแล้วนะผม ระดับ A เชียวนะลีโอ บางที บางครั้งเราก็เคยได้ B แต่ยังไม่เคยถึง F สักครั้งเลยฮะ ชายชราคนนี้คงต้องนิ่งแล้วล่ะ ดราม่าซะงั้นครับ สักช่วงเวลาก่อนหน้านี้ อ๋อ มันเล่าให้ฟังนะ เหตุการณ์ทั้งหมดนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ท่านเทศมนตรีอย่างที่ผ่านมาทุกฤดูกาลเราจะสำรวจว่าทุกทำไมผู้คนถึงได้มาเที่ยวที่ Starlet Tour เราสามารถแจ้งกับคุณได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่พิพิธภัณฑ์มรดกล้ำค่าต่างๆมหาสมุทรเราประเมินเกรดของเมืองได้นะฮะ วันนี้เราขอมอบระดับให้กับเมือง Starlet Tour ด้วยระดับ F อ๋อ นี่นะฮะ ระดับของมันเนาะ อันนี้คือดีสุดยอดชิบหายเลยนะฮะ อืม แต่อ๋อ มันบอกเคยได้ A นะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ เอส เอส เลยนะครับผม ผิดหวังกันมากนะฮะ แต่ละคน อันนี้ก็น่าจะสมาชิกทั้งหมดเนาะ ว่าไงนะ นี่คนนี้นะ ฮัลโหล ฟังนะ เตรียมเอกสารแล้ว เก็บอุป แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นได้เลย ฉันเจอ location ที่เหมาะสมแล้ว อ๋อ ประมาณว่าพอเห็นว่าติด F ปุ๊บก็กะว่าจะมาเทคโอเวอร์ที่นี้นะ เมื่อปีที่แล้วน้ำมันมันรั่วไหลมาจากเกาะใกล้ๆนี่แหละ มันมาถึงเกาะของเรานะฮะ ทุกอย่างก็เริ่มแย่ลงตอนนั้น คาเรนอยู่ที่นั่นด้วย แต่ตอนที่ประกาศระดับเมือง พวกเขาคอยเฝ้าดูเราอยู่ตลอด คุณเคยได้ยินที่เธอแถลงการหน้าตึกใช่ไหมล่ะ พวกเขาเป็นบริษัทปลาเป้านะที่เหมาะที่พวกเขาบอกว่า จะช่วยทำให้เมืองของเราเป็นเมืองน้ำมันชัดขึ้นชื่อนะฮะ แค่คิดว่าเราต้องทิ้งมรดกทิ้งพิพิธภัณฑ์ทิ้งมหาสมุทรแค่นี้ก็ยอมรับมันแล้ว ในอีกแง่หนึ่งถ้าเมืองของเราล่มจมมันก็ต้องมันก็คงหนักหนามากกว่า อืม เมืองเราเคยเป็นเมืองที่ดีนะลีโอยิ่งใหญ่เลยนะ ธุรกิจไปได้สวยทั้งโลกโคตรมีชีวิตชีวา ฉันเกรงว่าเราทำทำทำให้เมืองกลับมาอยู่ในเกรด เอ ให้ได้ และทำให้นักท่องเที่ยวกลับมานะฮะ เราไม่มีทางเลือกนอกจากร่วมมือกับบริษัทปาเป้านะ การหาของมาโชว์ในพิพิธภัณฑ์ดูเหมือนว่าจะเป็นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้ว และมันต้องใช้เวลา แต่ว่าการฟื้นฟูสถานที่ต่างๆ หรือว่าการกำจัดไอ้รากเน่าในทะเล มันจะเริ่มยังไงยังไง เราจะเริ่มยังไงดี อืม อ่าฮะ ตอนนี้ก็เหมือนทางตันเนาะ ก็จะร่วมมือกับบริษัทเป้าดีไหมนะฮะ เกี่ยวกับน้ำมันเนาะ แต่ทาง เอ่อ ชาวเมืองก็ยังอยากให้มันมีมรดกของเกาะอยู่นะฮะ เมืองเราตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่แล้ว มีแต่เรื่องเต็มไปหมดนะฉันไม่รู้เลย ไปดื่มกาแฟกับฉันหน่อยไหม ไปสูดอากาศดีๆสักหน่อย โอเค อืม เออ เอาอะไรวะเนี่ย ทุกอย่างโอเคไหม หรือจะคิดไปเองนะ โอเคครับ เอาแล้วนะฮะ เรามีรางแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามีรางแล้ว ทำไมอะ มันให้เราไปไหนอะ ให้เราไปกินกาแฟเมื่อกี้ เออ ยังปิดอยู่นะเนี่ย เมนูมีกาแฟคุกกี้นะ ยังไม่เก้าโมงนะร้านยังไม่เปิดทุกคน หมายถึงว่าร้านในร้านค้าเราอะนะ ไหนดูสิ โอ้โห อาหาร โอ้โห กาแฟอะไรวะเนี่ย เหี้ย กาแฟแม่ง <laughs> เจ๊งเลยเหรอ โอ้โห กาแฟมึงเอาซะกูเจ๊งเลยนะ ไม่กินแล้วกันนะครับ บอร์ดปฏิทิน มันคืออะไรหน้า หน้าแต่ละคนคืออะไรอะ วันเกิดเหรอ หรืออะไรอะ เทศกาลชมซากุระวันที่สิบเหรอ นี่เหรอ วันนี้วันที่หกนะทุกคน อ๋อ วันที่สิบมีเทศกาลนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นวันเกิดหรือเปล่านะ น่าจะเป็นวันเกิดทุกคน โอเคครับ ขอจับมันแรงหน่อยนะ นี่ โอเค แมลงด้วงเสือ ด้วงเสืออะไรอะ เดี๋ยวผมจะเอาของไปไว้พิพิธภัณฑ์ด้วยนะทุกคน โอ้ ตอนนี้ปิดกันหมดทุกร้านเลยอะ เรามาเร็วเกินไปใช่ไหม นกจับไม่ได้นะทุกคน เก้าโมงแล้วนี่หว่า นี่เด็กน้อยคนนี้ เอาดอกไม้ให้มันดีกว่า อ้าว thank you ให้ของเฉยไม่มีอะไร โอ้โห ภาษาอังกฤษด้วยไม่อ่านไม่อ่าน อ่านไม่ออก อืม เจอ เจอสัตว์อีกแล้วตรงเนี้ย เออ ให้มันรีเซ็ตก่อนทุกคน เอา เอ้า ผมลืม โอ้โห มันไม่ได้อยู่ใน อื้อหือ อะไร พิพิธภัณฑ์อยู่ไหนวะทุกคน โรงเรียนพิพิธภัณฑ์อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงพิพิธภัณฑ์ ผมจะเอาแมลงไปให้นะทุกคน โอเคก็ถือว่าให้ไป แต่เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปเนี่ยตัวด้วงเอยตัวแมลงเราไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแท่นวางของแล้วทุกคน มันจะมีพวกปลาพวกอะไรด้วยนะ ถ้าสมมุติเรามีนะ ว้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่นี่ใครวะเนี่ย อ๋อ คุยแม่งเลยครับ ดีอาร์ไม่ว่าง และไม่สามารถพูดได้ในขณะนี้ จ้าจ้า แหมเป็นภาพที่น่ารัก หมายังออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอดจริงครับ เอ่อ ผมจะไปร้าน เอ่อ ร้านขายของชำนะฮะ ลุงแซมนะ ซื้อเมล็ดปลูกกันดีกว่าดู อัปเกรดกระเป๋าใบต่อไปคือ สามพันห้าร้อย เนาะ ได้ สามสิบ ช่องนะ อืม เอ่อ เมื่อกี้เราปลูกเป็นในผักกาดเนาะ โอ้ เมนูก็แพงพอสมควรนะเนี่ย มีน้ำตาล อันนี้น่าจะเป็นทำขนมเนาะ เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกัน เอ่อ อันนี้ใช้เวลาแปดวันเลยนะกะหล่ำเนาะ เอาเป็นว่าเราเอาไปอย่างละห้าแล้วกันเนาะ มันเป็นช่องห้าห้าเนาะ เดี๋ยวผมลองดูแล้วนะ โอเค แครอทบ้างนะ โอเค ชุดปลูกหญ้าเหรอ น่าจะปลูกแต่ตกแต่งหรือเปล่าไม่รู้นะ ของแพงเราก็ต้องเอาไปลองครับ แล้วก็ ดอกไม้ด้วย คือเราจะได้แบบเก็บได้ทุกๆไอ้นี่เนาะ มันไล่ระดับกันอยู่แล้วนะฮะทุกคน อ่า อันนี้ผักกาดนะ มัน มันต้นละสิบห้าบาทเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันเหมือนกันว่าตอนขายเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไปคุยกับสาวๆกันแล้วกันฮะ ฉันว่าจะไปเยี่ยมเบ็ตตี้หน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าเธอโอเคหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเธอจะโกรธมากเลย เรื่องบริษัทเป่าเป้าเมื่อเช้า ขนมอบที่นี่สดทุกวัน ไม่ต้องห่วงนะลีโอ ฉันพูดได้เพราะฉันเป็นคนอบมันยังไงล่ะ ไหนดูสิ ไม่มีอะไรดีไปกว่ากินขนมปังสดเย็ดเค <coughs> ไหนเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะ เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ เบ็ตตี้เหรอ อ๋อ คนนี้เหรอ แกอยู่ไหนวะ เราไปเยี่ยมแกสักหน่อยดีกว่า แกกำลังแบบโมโหนะฮะ เราต้องไปเยี่ยมเยียนแกสักหน่อยนะ แกอยู่ อ๋อ อยู่นี่นะฮะ อยู่ที่รีไซเคิลนะฮะ ไป เราไปหาแกกันดีกว่า ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะ แต่ก็ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว วันนี้จะฉันน่ะบอกลูกๆฉันว่าฉันสบายดี แค่หัวเสียเพราะคาเรนหน่อยนิด เอานะ โอ้โห แปลมาไม่หมดด้วยเนี่ย ก็ถือว่าได้คุยได้อะไรก็โอเคครับทุกคน ไอ้ตรงนี้พอเราเก็บปุ๊บมันก็คือแบบไม่มีอะไรมาเฮ้ย เจอแมลงเว้ย เจอแมลงเว้ย แมงวันนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห นึกว่าไม่ได้ โอเค แมลงวัน อันนี้น่าจะต้องรออัปเกรดแหละ อันเนี้ย อย่าดูของก่อน โอเค ของใกล้จะเต็มช่องแล้วนะ เฮ้ย เจอแมลงแล้ว เฮ้ย มัน ทำไมมันกด ทำไมมันเป็นแนวนี้วะ อ๋อ มันไปตามเมาส์เรานี่หว่า เหี้ย โอ้ย อยากทำ <laughs> อยากทำบาปแต่ทำไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน เก็บดอกไม้ดีกว่า เอาไว้ไปให้สาวๆนะ คุยขยะเล่นดีกว่าทุกคน อุ้ยเจอผีเสื้อ ดูของก่อน นั่นไง เต็มทุกคน เออ มันเอาทิ้งไงวะเนี่ย โอเค เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะ ขอจับ ขอจับผีเสื้อหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ขาย ขายอะไรวะ ไม่เห็นเคยเห็นเลยอะ อ๋อ เฮ้ย มีชุดใหม่ว่ะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ไอ้พวกนี้น่า อ๋อ ตังค์เราไม่พอนะ ไอ้ชุดนี้ก็เท่นะ เป็นรูปกล้วยเลยด้วย อันนี้รั้วหินเลยเหรอ ได้หนึ่งคูณหนึ่งเองอ่ะ อ๋อ เรามาซื้อตรงนี้ได้นะ ก็ได้ อ๋อ หนึ่งอันได้ ได้ ไอ้ซื้อสี่ สี่เหรียญเนี่ย ได้ ได้ห้า ได้ห้าอันเนาะ ได้ห้ารั้ว อันนี้ก็เป็นทางเดินนะ เป็นทางเดินไม้ แล้วก็รั้วไม้ โอเค น้ำผึ้งดอกอะไรอะ ป๊อปปี้ แล้วก็มะพร้าวนะฮะ โอเค ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ หรือว่าผมเห็น ผมไม่เห็นตั้งแต่แรกวะ ไปคุยกับลิงเนี่ย คุยได้ปะ ไม่ได้เว้ย อุ้ยสวยนะ ทุกคนว่าไปเนี่ย สวยอะ เฮ้ย สวยจัง ทำไมเราไม่เคยมาทางนี้วะ อ๋อ น้ำพุร้อนทุกคน ผมไม่เคยมา อืม เราตกปลาตรงนี้ได้นะทุกคน โอเค แต่ผมขอไปปลูกผักก่อน เพราะตอนนี้มันเต็มแล้วของเราอะ มีไม้ตรงนี้เพียบเลยอะ ดูด้วย อุ้ย มีที่ให้สำรวจเพียบเลยนะทุกคน เนี่ย เหมือนเป็นป่า เหมือนเป็นอะไรนะ เยอะแยะไปหมดเลย มาตอนนี้ผมขอเอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน มันเยอะเกินนะ อุโมงค์นะฮะ อุโมงค์ เอ้า กูจะคุยเดินหนีนี่ ไม่เป็นไรครับ มา เดี๋ยวเราปลูกต่อกันเลยครับผม ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค เอ่อ อันที่หนึ่งนะ เอาเป็นอันนี้ ไอ้มันฝรั่งแล้วกันนะ อันที่สองก็เป็นแครอทนะฮะ อันที่สามก็เป็นกระหล่ำปีนั่นเองนะฮะ อันที่ห้า อันที่สี่เนาะ เอาเป็นดอกไม้นะ เอ้ย เดี๋ยวดอกไม้ผมขออันนี้แล้วกัน อันที่เจ็ดเนาะ อันนี้เป็น เหมือนเดิมนะฮะ เป็นเหมือนหัวไชเท้าเนาะ อ๋อ เราซื้อมาแค่นี้นะว่าดอกไม้ อ่ะ ปลูกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวดอกไม้ผมกะว่าใจนี่นะทุกคน กะว่าแบบ เออ ปลูกไว้แบบเป็นเหมือนรั้วไปเลยเนาะ เกือบต้นนี้ ส- สามต้นนี้ก็เกือบลืมรถนะเนี่ย ถ้าเราขายเซตนี้หมดน่าจะมีเงินพอสมควรนะทุกคน อ่ะ จะนอนแล้วนะ ก่อนที่จะนอนเดี๋ยวเราขอ ดูก่อนว่ามีอะไรขายได้ไหม จริงมันไอนี้ก็ได้เยอะนะ เอางี้ดีกว่าอย่าพวกแมลง เพราะว่า ผมดูแล้วว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์ได้ทุกคน เนี่ยพวกสีทองทองเนี่ยทุกคนเนี่ยไอเนี่ย มันเอาไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์ได้ทุกคน นี่ส่วนอันนี้ผมจะมาขาย เพราะว่าติดดาวผมว่าน่าจะได้เยอะ อืม ขายอะไรอีกอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน หอยเหรอ หอยขายดีไหมวะ หอยขายแล้วกันเนาะ อืม ขายหอยขายอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็มาเช็คกันว่า จะได้เท่าไหร่ ก่อนจะนอนนะ ขอเคลียร์ตรงนี้ให้หมดหมดแล้วก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ขยะเพียบเลย เดี๋ยวเราไปเก็บขยะนะ ขยะได้ของเอนี่เยอะนะทุกคน พวกสมบัติอะหาหาสมบัติในถังขยะดีกว่า ผมไม่เจอกล่องสมบัติเลยวะ เจอแต่กระจก ไม่ทางนี้มันไปไหนวะ ไป แค่นี้ก่อนแล้วกันนะวันนี้ ดึกแล้วเดี๋ยวเตรียมไปนอนกันดีกว่า เออ ขยะขายไปแล้วกันเนาะ ขยะขายดีป่าวะขายขยะอย่าเอาไปทำของอันนี้ดีกว่า เออประมาณนี้แล้วกัน กระจงกระจกอะผมยังไม่กล้ากล้าขายนะผมกลัวแบบว่ามันจะมีให้เอ่อ ทำพัสดุอะไรเงี้ยวัสดุอะไรพวกนั้นอะ เดี๋ยวพวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ยผมก็น่าจะไปใส่ต้นไม้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะทุกคน เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคตามนี้ไปนอน เดี๋ยวมันลุ้นกันว่าเราจะ ขายได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเช็ค ยินดีต้อนรับสู่แหล่งของคุณ อืม พรุ่งนี้ลมแรงมากคาดว่าละอองเกอะไรอะเกสร จะเยอะเป็นพิเศษโอเค ฝนไม่ตกนะฮะ ถ้าฝนตกวันไหนก็เลยได้เตรียมตัว โอเคทักษะเพิ่มหนึ่งทักษะหนึ่งคะแนนนะแล้วก็พลังสูงสุดเพิ่มอีกแล้ว การสร้างใหม่มีหุ่นไล่กาชั่วคราวแล้วก็ปุ๋ยนะฮะ เกษตรกรรมอ่า เราซื้อมาหัวละสิบห้าบาทนะ อันนี้ก็ขายได้ต่อต่อหัวก็สามสิบห้าเลยนะก็ประมาณยี่สิบบาทก็ เยอะนะฮะ หอยนะฮะอุ้ยหอยอ๋อหอยขายได้ยี่สิบนะฮะส่วนเห็ดนี่ขายได้ห้าสิบแปดเลยเนาะ อันนี้กับดักแมลงนะฮะแมลงก็ได้ตัวนี้ได้เจ็ดสิบห้าแล้วก็แมลงวันได้สิบเนาะ โอเคเริ่มวันใหม่กันครับผม ได้ยินฉันไหม คุณได้ยินเสียงแต่ไม่สามารถจับใจความได้ว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ลีโอ ตั้งใจฟังเสียงของฉันสิ อะไรอะ ฝันปะเนี่ย ดี ตอนนี้ตั้งใจฟัง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เราจะ เธอจะเจออยู่ทั่วทั้งเกาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วไง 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 มันต้องมีอะไรแน่นอนกับต้นไม้พวกเนี้ย แตะที่แท่นหินเพื่อเรียกพวกเขาออกมา พวกเขาจะเปิดตาของเธอ เธอคือความหวังของฉันที่จะฟื้นฟูเกาะนี้ เอาละ ตื่นได้แล้ว ไปได้แล้ว ลีโอ เมื่อคืนคุณฝันแปลกๆ ตรวจสอบแท่นหินนะฮะ ว้าว โอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปตะลุยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กันทุกคน โอ้โห เอาละฮะ อยู่ดีๆก็ฝันแปลกๆซะอย่างนั้นล่ะผม มารอชมกันนะ part หน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเกาะของเราจะพัฒนาขึ้นได้อย่างไงนะฮะ รอติดตามได้เลยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มีลมแรงๆนะฮะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอรดน้ำต้นไม้ก่อนจะไปแล้วกันนะฮะ ว้าว แสดงว่าเรามีเซนส์นะฮะ เราคือ ธรรมชาติเรียกร้องเรานะฮะ <laughs> โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่ part ต่อไป รอติดตามกันได้เลยจ้า See you again bye ครับ